สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูให้ลูกน้อยกันนะคะ อันนี้เป็นวันนี้จะทำผัด หมี่ บะหมี่เหลืองนะคะ
อะไรคะ
ใส่หมู ใส่ลูกชิ้น ใส่แครอทใส่ไข่นะคะ
ใส่ไข่
เรามาลองทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
จะเป็นมานี้ค่ะ
วันนี้มี เชฟตัวน้อย ขอเสียงเชฟหน่อยค่ะ
สิ
เชฟพอดีค่ะ
มือไว้ สิ
กระเทียมนะคะ ก่อนอื่นเส้นหมี่เหลืองเนี่ยเราจะเอามาต้มให้สุกก่อนนะคะ
ของพี่
พอเส้นหมี่เหลือง
มันเป็นแบบนี้
สุกแล้วเราก็ เอาขึ้นแล้วก็ไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ
มันขายแล้ว
ในน้ำเย็นสักพักหนึ่งแล้วเราก็เอาออกจากเอาขึ้นมาแล้วก็ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอา น้ำมันหยอดใส่ น้ำมันใส่ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันเส้นมันติดกันนะคะ เป็นหมูเป็นไก่ก็ได้นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่แล้วเหรอคะ
Okay.
ใส่ไปด้วยกันพร้อมกันเลยนะคะกับแครอท ผัดให้สุกนะคะ
เป็นกลายเป็นอย่างนี้
ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่สุกแล้ว อันผักที่เราจะใส่เนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย อาจจะเป็นคะน้าก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เรามี ผักกาดขาว ก็เลยใส่ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ ใส่ลูกชิ้นกับผักลงไปเลยนะคะ หอมเชียว
ดี
มาปรุงรสกันเลยนะคะ ซอสหอยค่ะ นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาค่ะ
ไปถู
น้ำตาลนะคะ
มุย เดี๋ยวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาหมี่เหลืองใส่เข้าไปเลยนะคะ
พี่ปิดตัวไหนไม่รู้เนี่ย
ปิดอะไรลูก
พี่ปิดตัวไหนไม่รู้เนี่ย มันไม่เอา
หน้าตาประมาณนี้เลย
ทางออกมาข้างนอก
น่ากินมาก พอสุกแล้วเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับเมนูเด็กตั้งแต่2 ขวบขึ้นไปนะคะ เมนูนี้สำหรับเด็กเบื่อข้าวหรือว่าไม่เบื่อข้าวไม่อยากทานข้าวก็สามารถทำเมนูนี้ให้น้องทาน ได้ค่ะ แล้วก็ทานอย่างอื่นเสริมไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว ส่วนวัตถุดิบเนี่ยถ้าไม่มีลูกชิ้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกว่าจะใส่อะไร ถ้ามีเห็ดหอมก็ใส่เห็ดหอมด้วยก็ได้ เป็นผักคะน้าก็ได้ เปลี่ยนจากผัก เราไม่ยึดติดนะคะ ว่าจะเป็นวัตถุดิบอะไร ถ้ามีตัวไหนหรือว่าชอบตัวไหนเป็นส่วนตัวก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไร หรือว่าจะไปสถานที่ท่องเที่ยวไหน หรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรของพี่พอดีที่เราจะ มาติดตามกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย